ตอนนี้เขาจะกิน สี่คนนะคะมียายน้อยลุงต่อพากินพาทำพาเที่ยวแล้วก็น้องตาลสาวเชียงรายพากินพาชิม
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
น้องเจดานะคะ
ค่ะ
ครับลุงต่อหากินมาทำมาเที่ยวให้อย่างน้อย แล้วก็เจด้า แล้วก็
น้องตาล
น้องตาล
สาวเชียงรายพากินพาชิมค่ะ
ชื่นชอบกล้องนี้มากเลยหน้าจันสวยๆแนะนำช่องเจ้าของกันที่ละค่ะ
สวยมากเลยค่ะช่องลุงต่อ
ค่ะกะบ่มีอีหยังหลายคุณแม่เว้าไปหมดแล้วเนาะกันสี่คน
ค่ะ
ตามนั้นแล้ว
ลงมือเลยค่ะ
กินตำบัก
ค่ะ
สวบค่ะสวบค่ะ
หุ่งร่วมสาบาน
เชิญนะคะ
อุ้ยจากกันตะบงร่วมสาบาน ไปเป็นอะไรไปมากไหมเนี่ย กินให้แบบสไตล์เจ้าของนะคะสุดพลังกวา
ค่ะ
ให้แม่ใหญ่นำทาน
กับตัวนะคะ โอ้ค่ะให้ผู้สาวเปิดก่อนนะคะพี่ต่อนะเป็นคนแรกอ่ะ
ให้ลูกต่อก่อนละค่ะ
อืมอืมอืมแซ่บแซ่บ
ตำซั่วนะคะพี่น้องค่ะ
นะ อ๋อนอกนั้นเป็นของตาลเอง
กิ่งแก้วหกสิบหกนะคะร้านลาบลุงแดงหนึ่งร้อยหนึ่ง
ขอโทษนะคะลูกต่อ
อยู่ติดทางดูอ่าอยู่ติดถนนเลยนะคะมากินมาชิมกันได้พวกเราสี่คนมาชิมแล้วลุงรู้สึกว่ายังไงคะ
ใช่ มัน มันร้อยเอ็ดอีหลีค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน รสชาติมันเป็นอีสานไทยแท้เฮาอีสานแท้นะคะบอบอออกไปทางไทยหลายนะคะปลาแดกนัวแห้งพี่น้อง
ปลาแดกหอมมากค่ะจะเอามือถือนะคะล่างบ่ออกนะคะเดี๋ยวนอนดมบนพื้นค่ะ
อร่อยค่ะ
ครับ เขาบอกว่า
เจแซ่บตามลุงต่อค่ะ
ครับ คือรสชาติ
สุดพลังแห้งค่ะพี่น้อง
รสชาติอร่อย
ต้นตลับสุดพลัง
บ้านบ้าน
แต่ว่า
สุดติ่งสุดติ่ง
เราเราต้องดูสุดติ่งของน้องเจด้าของกับแม่ยายน้อย ว่าใครจะ
เจ๊ได้เป็นไงสุดสุดพลังไหมลูก
รอกัน
สุดติ่งแห้งค่ะคุณแม่
แม่ก็สุดติงนะคะ
ตาก็จะตามนะคะ อร่อยแซ่บนัวค่ะ
คลิปนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเฮ็ด น้องบอกว่ามาเจอกันแล้วสี่คนชิมโชว์ให้ดูหน่อยโอเคค่ะจัดให้
ค่ะลุงต่อเชิญค่ะ ยาสไตล์อะไรกัน
สดเลยค่ะสดแต่ว่าปลาแดกหอมนะคะ คนไทยอยากกินน้ำมันเนาะ
แห้ง แห้งรสน้ำแห้งแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บนัวค่ะ
ซุ่มซื้อต่ออันซุ่มซื้อกล่องสลอสแลเป็นตัวอย่างน้ำเนาะ
ครับแซ่บ
แซ่บค่ะลุงต่อ
แซ่บแซ่บนัวแปลว่าไง
แซ่บนัวแปลว่า
อร่อยมาก
มันแซ่บหลาย
ลำขนาด
เจ้าถ้าเป็นภาษาเหนือก็ลำแต่แต่เจ้า
ลำแท้
แต่ปลาแดกหอมเนาะ
เอา
ปลาแดกอย่างหอมเลยอ่ะ
หอมแห้งค่ะ
อร่อยค่ะ
มันจะเหี่ยทำไมล่ะ
อร่อย
ใช้ซ้อนซ่อมไม่ค่อยถนัด
ทำแบบ เขาทำสไตล์เป็นอีสานแท้
โอ๊ยอือ
ใช่ค่ะใช่
แซ่บนัว
มันหอมปลาร้ามากเลยค่ะ
เห็นแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้เป็นปลาร้าต้มนะคะเท่าที่รู้สึกได้จากคนที่กินบ่อยเพราะว่าถ้าปลาร้าปกติเนี่ยจะได้จะเป็นคนที่ชอบกินปลาร้าสดนะคะแต่อันนี้ก็ปลาร้าต้มก็อร่อยในอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าปลาร้าสดก็จะมี
ปเก่งปเก่ง ลงต่อ ต่อค่ะ แซ่บมากลุงต่อแซ่บมาก
มันยังไม่ต้มก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะมีเอ่อหนอนด้วยนิดนึงนะคะแต่เราก็ต้องกรองดีๆนะคะ
อีกหนึ่งคำสุดท้ายนะจ๊ะจากแม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะใครอยากกินอยากชิมมาที่ร้านลาบลุงแดงหนึ่งร้อยหนึ่งกิ่งแก้วหกสิบหกมาพอเลยค่ะติด